วันนี้พามาชมพระสมเด็จ พิมพ์เดียวกันแต่ต่างสภาพ นะเป็นธรรมดาเนาะพระสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่มีอายุร้อยกว่าปี สภาพของการอยู่เนี่ยมีความแตกต่าง สภาพของการใช้มีความแตกต่าง องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานผ้าทิพย์นะองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ฐานผ้าทิพย์นะหรือที่เขาเรียกว่าพิมพ์ A นะ ก็จะมีสภาพที่แตกต่าง คราวนี้เรามาดูองค์นี้ก่อนนะครับเรามาดูองค์นี้กัน องค์นี้เส้นซุ้มเนี่ยเลือนหายไปเลย แน่นอนครับเมื่อเราดูพระสมเด็จ สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของพิมพ์ พิมพ์เนี่ย สำหรับพิมพ์หลักนิยมเนี่ย ก็จะต้องมี เส้นกรอบกระจกหรือที่เขาเรียกว่าเส้นวาสนาคนโบราณจะเรียกว่าเส้นวาสนานะองค์นี้แล้วก็พื้นด้านนอกนะพื้นด้านนอกของนอกซุ้มเนี่ยจะสูงนะกว่าพื้นด้านในเส้นซุ้มเนี่ยจะลาดเอียงขึ้นมา แล้วก็ด้านในเนี่ยจะชันแล้วก็ม้วนเข้านะเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะอีกแบบหนึ่งแล้วก็พื้นเนี่ยจะเอียงสโลปเข้าหาองค์พระ องค์พระ นะองค์นี้ต้องถือว่าต้องดูธรรมชาติเลยนะพิมพ์ทรงเนี่ยยังยังคงความสวยงามแล้วเพราะผ้าทิพย์เนี่ย ยังเห็นชัดนะครับผ้าทิพย์เนี่ยจะค่อยๆนะครับเลาะขึ้นมาเลาะขึ้นมาแล้วก็เลือนหายไปใต้เขา ผ้าทิพย์เนี่ยจะค่อยๆเลาะเลาะเลาะขึ้นมานะครับแล้วก็จะดูเหมือนเลือนหายไปใต้เขาไปโผล่อีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ มีเนื้อ เป็นก้อนๆนะครับต่อเนื่องกัน พื้นตรงนี้นะครับกับพื้น องค์พระเนี่ยนะครับพื้นโดยทั่วไปเนี่ยตรงนี้ครับจะเป็นพื้นเดียวกัน ฐานคมขวาน หรือฐานชั้นกลางเนี่ย ตรงนี้คมขวานจะชัดเจนเลย องค์นี้ถือว่ากดพิมพ์ได้ลึกกดพิมพ์ได้สวยเพราะว่าสภาพพระเนี่ย เส้นฐานชั้นกลางเนี่ยขึ้นเป็นสันคมเลย องค์นี้อาจจะผ่านการใช้มาแบบปล่อยสภาพเดิมๆไม่มีการล้างไม่มีการซ้อนะปล่อยให้ให้คราบเหงื่อคราบไคลเนี่ยจับนะครับตามธรรมชาติเลยจึงทำให้สภาพพระเนี่ยนะครับเขาดู เหมือนกับว่า จะดู กลางนิดนึงนะแต่ถ้า ดูโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็จะถือว่า เป็นลักษณะของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นคราบผิวพรรณเป็นคราบผิวปูนเนาะที่ขึ้นมา ถือว่ายังอยู่ครบนะเป็นพระที่ไม่เคยถูกล้างโชคดีของพระองค์นี้ก็คือเป็นพระไม่เคยถูกล้างนะไม่เคยถูกเช็ดไม่เคยถูกซ้อถูกแซะนะครับถูกแกะแล้วก็ที่สำคัญองค์นี้นะครับเป็นพระที่ไม่หักไม่ซอกนะสภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆถือว่าเป็นพระ สวยเดิมๆนะแบบนี้ให้สวยนะนะครับ ให้สวยเดิมๆ